นี่นะครับเมื่อกี้มันเดินมาแล้วมาเจอ ผีเสื้อเนี่ย สีมันสวยมากเลย เห็นมันอยู่กลางถนนตากแดดอยู่ผมเลยจับมา เหมือนจะยัง เหมือนจะเป็น ผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่าครับ สีมันสวยมากเลย เนี่ย เห็นมันตากแดดอยู่ผมเลยจับมาเข้าร่มนะครับ อืม โอ้โห สวยมากเลย ตัวสีเขียว น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองปล่อยมันกลับ บนกล้วยไม้ของผม อ่ะไปไปไป ไปเร็ว ไป เออ ไปกันไป เออ แล้วไปอยู่กลางแดดได้ไงเรา ไม่ร้อนเหรอ นี่ครับ สวยมากเลย โอเคครับ